แล้วมาอยู่เมืองพิงสบายดีหรือเปล่าพี่พล
อ้าวน้องเมืองคนโชคดี โอ้ โอ้โอ้ป่าซาง เด็กเอ้ยมันขึ้นไหนกูเลยเฮ้ยบ้าไปเนี่ย
เออมันขึ้นอะไรวะ
หอมหน่อย หอมหน่อยจะได้ไหม
เออ
ดูเด็ดเนี่ยมันแกล้งมึง
โอ้เวียงพิงแดนนี้คือ
ทำไมวะน่ะ
เฮ้ยถ้าตีไม่เป็นไม่ต้องตีเลยดีกว่าไม่ต้องตี โยมมานี่นะโยม
ไม่วะ
เอาปีกขึ้นดีกว่าเพราะว่าปีกจะขึ้นมันหวาน เออมึงไม่ต้องขึ้นเลยตีไม่เป็น อายมเป่าปีกกูหน่อยเดี๋ยวกูร้องเอง
มึงเคย มึงรู้ได้ไง
มึงเป่าได้
ถ้ากูเป่าได้
มึงเป่าเก่ง
มึง
แหมถ้า
ร้องได้
โอ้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 ป่าช้างแต่ตึ๊บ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 มันต้อง ดูกู
มึงมั่นใจกู
ถ้ามึงตีไม่เป็นไม่ต้องมาทำงานเลยนะต่อไปนี้กูจะเปลี่ยนวงเดี๋ยวมึงดูไอ้โยมเป่าหวานก็ปีมึงอีก
มึงมั่นใจกูนะ
กูเชื่อ
รับรางวัลด้วยครับ
พ่อรับรางวัล อ๋อ
ใช่อ๋อ
เอาแจกอีกแล้วสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับที่ให้ผม300ร้อยเดียวอีก
ขอบคุณแม่จิ๋มนะคะ
ยังไม่ถึง 3
มาจากนครสวรรค์นะคะ
ครับประกาศข่าวดีนะคะมากันได้เรื่อยๆนะคะ
ไป เป่าเลยไอ้ควยเป่าให้กูฟังหน่อย ตีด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 ินเต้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 น
รับรางวัลด้วยครับพ่อ
ตอก
พี่เกลพี่เกล
เลี้ยงปลา
ตอกตอกตอกมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆนะคะตลกตลก ไอ้ยอม มึงจะเอาตังค์ไหม
ไอ้นั่นก็งกตังไม่ห่วงปีกูเลยทีนี้ หมดแล้ว เร็ว เชิญพระเอกนำชัยนะเชิญพระเอกนำชัยรับรางวัลครับขอบพระคุณคุณแม่
ขอบคุณแม่ครับ 29แล้วครับ ครับ
โอ้ถูกแม่ลดกันได้คนกันเองเหลือ25ก็ได้
มีรถด้วยโอ้โหอายุมีรถกันด้วยเหรอวะเนี่ย
ขอบคุณแม่ครับ
มา ฟั
ฟังอ่ะ
งนะพี่พาลงฟังนะ
พวกมึงฟังด้วยอ่ะ
หอมหน่อย จะได้ไหม โปรดอย่าคิดเนียมอายไปเน้องอายหอม หน่อย หอมเบาๆ ทำให้เจ้า เป็นรอยขอเพียงพี่หอมสักหน่อย รับรองว่ารอยไม่มี พอ โอ้ยคำหลังนี่น่าฆ่ามันจริง นี่พอ พอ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 แล้วพอแล้ว พอแล้วมีเป็ดอยู่ในนี้เปล่าวะ
นันทยา ดูผู้ชายคนนั้นสิ
จ๋า
โทษทีครับคุณชื่ออะไร
เออ